สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลท่ามะกาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินเนี่ยครับ เข้าไปในซอยเนี่ยนะ สามโฉนดนะครับ โฉนดครุฑแดงด้วยนะ รวมทั้งหมดน่ะหนึ่งไร่สองงานสามสิบหกตารางวาทางเข้าที่ดินเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ระหว่างเสาไฟฟ้ากับ กับหลักตรงนี้ครับเนี่ยหน้ากว้าง ถนนสาธารณะเข้าไปเนี่ยประมาณสี่เมตรนะครับ ขวามือก็เป็นไร่อ้อยเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านเต็มหมดเลยตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองลานนะครับถนนเนี่ยเป็นถนนหลวงชนบทนะครับมันห่างจากโลตัส ของตลาดท่ามะกาเนี่ยครับ ประมาณหกกิโล ตรงข้ามกับโลตัสน่ะมันจะมีซอย เทศบาลซอยสิบสองเข้ามาเนี่ยนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้เลยตรงมาเลยนะครับเนี่ยเนี่ยซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะมีเพื่อนบ้านเต็มหมดเลยตรงเนี้ยเขาจะปลูกข้าวโพดแอร์ซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยผู้คนบ้านผู้คนมากมายเลยหมู่บ้านหนองลานเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะครับส่วนเส้นนี้นะครับนี่ทางเส้นนี้นะสามารถไป ห้วยกระบอกของ ของนครปฐมนะครับห่างจากตรงเนี้ยประมาณเก้ากิโลมันไปไม่ไกลหรอกครับเนี่ยใกล้กับ แปลงที่ดินแปลงนี้เลยหมู่บ้านหนองลานเนี่ยนะนี่ข้างๆนี้กับเพื่อนบ้านเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันว่า ว่าที่ดินเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายตรงนั้นเลยไปไปกันครับไป เมื่อกี้ผมเปิดตัวตรงนั้นครับแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาตรงนี้มันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่หมุดตรงนี้ครับเริ่มนะครับตรงนี้คือด้าน ด้านหน้าของแปลงที่ดิน มันจะยาวเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยครับเฉียดของของบ้านพี่บ้านน้องกันเนี่ยนะ ตรงนี้เข้าไปหน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยประมาณยี่สิบแปดเมตรนะครับ แล้วมันก็ลึกเข้าไปเนี่ยตามตามแนวเข้าไปเนี่ยนะครับลึกเข้าไปเนี่ยนะ ประมาณเนี้ยครับเก้าสิบ ถึงร้อยได้ครับเนี่ยสามโฉนดนะครับนี่เข้าไปเนี่ย ทางสาธารณะเนี่ยประมาณสี่เมตร ที่เขาทำแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเว้นบ้านตรงนี้เอาไว้ครับเนี่ย เว้นบ้านไว้ประมาณสักหนึ่งงานได้นะครับน่าจะประมาณหนึ่งงานเขาจะเอาบ้านไว้ อยู่อาศัยนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งขายที่ดินที่อยู่หลังบ้านเนี่ย นี่ครับ เนี่ยอยู่หลังบ้านเนี่ยครับ จากตรงนี้เลยนะครับ จากตรงนี้นะครับยิงเข้าไปท้ายท้ายห้องน้ำของบ้านหลังสูงเนี่ยเพราะว่าเขาต้องต้องการเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยจากตรงตรงมุม อ่ามุมหน้าบ้านนะครับมุมหน้าบ้านตรงนั้นน่ะนะครับที่มีเสาตรงนั้นนะนะ ยาวเข้ามาตรงนี้นะครับเขาจะเว้นไว้น่าจะประมาณงานกว่าๆนะครับน่าจะประมาณงานกว่าๆที่เหลือก็ประมาณหนึ่งไร่กว่าๆจากนี้ไปถึง ต้นไม้ต้นสูงนู่นนะครับ อ่าต้นไม้ต้นสูงนู่นนะครับนั่นนะครับหน้ารถเครื่องนะ เนี่ยครับประมาณสามโฉนดเรียงกันมาเลยโฉนดโฉนดเนี้ยมันจะเยอะกว่าเขาที่มีบ้านเนี่ยครับประมาณหนึ่งไร่กว่าๆก็สรุปว่ามันจะเหลือประมาณสามโฉนดเนี่ยรวมแล้วประมาณหนึ่งไร่นะครับโดยประมาณนะครับประมาณสี่งาน เนี่ยเขาจะขาย แปดแสนห้าหมื่น พร้อมบ้านหลังนี้หนึ่งหลังนะครับ ในบริเวณที่ขายเนี่ยมันก็จะมีต้นขนุนนี่นะครับแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยมีต้นมะม่วงให้หลายต้นเลยนะครับเรียงไปตรงนู้นนะ นู่นๆเรียงไปอย่างนี้เลยไฟฟ้าประปามีแน่นอนเพราะมันมีบ้านคนเดี๋ยวผมจะพาเขามาดูตรงนี้นี่ครับอันเนี้ยเป็นโรงเฟอร์นิเจอร์ ที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เมื่อก่อนอ่าเขาเป็น พี่ชายเจ้าของแปลงที่ดินนี่นะครับทีเนี้ยท่านเขาป่วยนะครับเขาก็เลยทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องต้องขาย ที่ดินบางส่วนเพื่อรักษาตัวเองนะครับ อ่ะข้างบนเนี่ย มันจะเป็นโครงหลังคาเหล็กหมดเลยนะครับเรามาต่อเติมอีกสักนิดนึงทำห้องนะครับ ทำห้องแล้วก็ทำห้องน้ำเพิ่มโอเคเลยนะครับดูที่สิเนี่ย เขาก็เทปูนอย่างดีเลยนะครับ อะไรอย่างดีหมดแหละนะครับนี่บริเวณท้ายบ้านหลัง ท้ายบ้านเรือนนะครับนี่ที่เขาจะแบ่งขาย เราก็จะได้ต้นมะม่วงข้างๆนี้ด้วยนะ ต้นใหญ่แล้วด้วย มีมะนาวด้วยนะ นะครับ ตรงแปลงที่ดินเนี่ย นี่มีต้น มีต้นมะนาวแล้วก็ตรงนี้คือ เขตชายแดนแล้วกัน ของเพื่อนบ้านซ้ายมือเนี่ยแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยเขาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ตามตะเข็บแนว แนวแปลงที่ดินเราไปเลยนะครับนี่ นี่นี่นี่ข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านนี่ก็จะเป็นดงข้าวโพดแอ้นะครับนี่แล้วก็ดงกล้วยเลาะตาม ตามแปลงที่ดินเราไปนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนี่ครับมะม่วงต้นมะม่วง ตรงนี้เขาไม่ขายนะตรงนี้เขาไว้นะครับนี่ให้ดูที่เขาแบ่งออกเพื่อที่จะ เอาไว้อยู่อาศัยเขาก็เลยต้องการขายที่เปล่าท้ายบ้านหลังนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาชมกันดูว่าน่าสนใจกันขนาดไหนนะครับตรงนี้มันไม่เปลี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้าน รอบเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบเลย ท้ายแปลงที่ดินเนี่ยเขาจะปลูกข้าวโพดแอร์แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณเก้าสิบกิโลนะครับ ห่างจากกาญจนบุรีเนี่ยประมาณสามสิบหกกิโลนะครับนี่ข้าวโพดแอร์เนี่ยเขาปลูกกันได้ทั้งปีนะแสดงว่าเขาใช้น้ำ ระบบน้ำเขาดีมากเลย เราเดินมาสักระยะแล้วนะจากนู่นเลย มันก็ไม่ไกลนะเดินเข้ามาเนี่ย เพราะว่าสุดแปลงที่ดินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรเอง นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูทางนี้ ดูแปลงข้าวโพดกัน
มีมะพร้าวให้ด้วย
นี่ครับ จากตรงนี้ ไปถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนี้คือสองโฉนดสองงาน โฉนดละหนึ่งงานนะครับ และจากหลักตรงนี้ ไปถึงบ้านนู่นน่ะนะครับ ถึงบ้านนู่นน่ะเนี่ยโฉนดใหญ่ หนึ่ง หนึ่งไร่สามสิบหกรวมแล้วทั้งหมดหนึ่งไร่สองงานสามสิบหก สามโฉนด แต่พี่เขาอะจะแบ่งขายเพียงแค่ อ่าประมาณสี่งาน นะครับ น่าจะประมาณสี่งานนี่แหละ ก็คือหนึ่งไร่ เพราะว่ามันเว้นบ้านไว้นู่นนะครับ เว้นบ้านไว้นะ่ะประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะครับ น่าจะกว่าๆแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาขายอยู่ที่แปดแสนห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท้ายแปลงที่ดินตรงนี้กัน นี่ครับ มาถึงปลายแปลงที่ดินแล้ว นี่นี่นี่ นี่เขาปักเสาเป็นเขต ระนาบสวยเลยนะครับ สุดแปลงที่ดินนะยี่สิบแปดเมตร ส่วนมาทางนี้ ยิงยาวไปถึงบ้านนู่นนะครับ เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้แปลงของ พี่สาว แล้วก็น้องสาวไปสุดนู่นเลยนะครับ พี่น้องกันทั้งนั้นเลย เขาแบ่ง เขาแบ่ง อ่า แบ่งที่แบ่งทางกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่คนกลางเขาก็จะขายตรงนี้ครับ เพราะเขามีหนี้มีสินนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมคลิปนี้ดูนะครับ โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ